ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ คุณพี่น้องเล็กขอให้ ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดอีกหนึ่งปีนะครับ ขอให้มีเรื่องราวดีๆในชีวิตเกิดขึ้นมากมายนะครับ ขอให้สิ่งที่ครูพี่น้องเล็กตั้งใจไว้ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับ การงาน การเงิน มีคนรักนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ครูพี่น้องเล็กตั้งใจไว้ ขอให้สมดั่งใจหวังในวันคล้ายวันเกิดนี้ ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีครับ ถือว่าเป็นเกียรติมากเลยที่ให้โหนอวยพรวันคล้ายวันเกิดนี้นะครับ เอ่อ โหนเชื่อว่าครูพี่น้องเล็ก จะมีความสุขในทุกๆวัน จะมีความสุขกับสิ่งที่ ที่อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ นึกภาพออกไหมฮะ มันอาจจะดูไม่เข้าใจ แต่โหนเชื่อว่า ลองนึกดีๆมันเข้าใจดีมากเลยนะครับ การที่เรากำลังจะมีความสุขกับวันข้างหน้าที่รอเราอยู่ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นวันอะไร แต่จงมีความสุข ขอให้สิ่งนั้นมันเป็นความสุขของครูพี่น้องเล็กนะครับ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดครับ มีความสุขมาก Happy Birthday ครับ Happy Birthday to you ขอบคุณครับ